37 แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่ 6 พ.ศ. 2552 จึงประกาศเรียกประชุมสภาองค์การบริหารส่วนตำบลสวายจีกครั้งแรก ในวันอังคารที่ 13 พฤศจิกายน พ.ศ. 2555 เวลา 10.30 น.ณ ที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลสวายจีก อำเภอเมืองบุรีรัมย์ จังหวัดบุรีรัมย์ จึงประกาศให้ทราบโดยทั่วกัน ประกาศณวันที่ 2 เดือนพฤศจิกายน พ.ศ. 2555 นายนิวัฒน์ เรืองเดช นายอำเภอเมืองบุรีรัมย์ค่ะ
นี่ผู้ว่าใหม่เลยนะบุรีรัมย์
ค่ะ ขั้นตอนต่อไป
อภินันท์จันทรังสี
ปลัดขอเชิญ
รู้จักไหม
ประธานสภา
เคยอยู่หนองหงส์อ่ะที่นั่นเคยอยู่ด้วย
องค์การบริหาร
เคยรู้จัก
ส่วนตำบลชั่วคราวขึ้นนั่ง
ดีอยู่
ที่ประชุม
มา
สภาคือผู้สมาชิกผู้ที่มีอายุอาวุโสสูงสุดในที่
มีคำสั่ง
ประชุมแห่งนี้
ใช่ไหม
ของเมื่อวาน
คือท่าน
จันทรังสี
คือนายดำอุสาลำสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบลหมู่
ที่จริงจะประชุมวันนี้แหละเขาเลื่อนมาก่อน ถามเลยไม่ทัน
2 อายุ 73 ปีค่ะ
19
เชิญค่ะ
19
รีบไปหาเลย
มีป้ายไหม
เจ้าหน้าที่ติดป้าย
เชิญ
ท่านประธานสภาชั่วคราวท่าน นายหล่ำอุสารำเป็นสมาชิก 5 สมัยแล้ว
เยี่ยมเยี่ยม
อายุ 73 ปีค่ะ
5 สมัยเลย เป็นสมัยแรก ทนายสุคนจริตใช่ไหม
อะไรชื่ออะไรนะ ไม่ใช่นาย
อะไรนะ
เสม็ด
จำชื่อไม่ได้
ชื่อไม่ได้
วิเศษอะไรคนอะไรสักอย่าง
เรียนท่านปลัดอาวุโสและ สมาชิก เพื่อนสมาชิกทุกคนครับ
ท่านคนจริตนั้นไปมุกดาหารเนี่ย
วันนี้เป็นวันที่ 13
อืม
ในวาระต่อไป